เฮ้ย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 พี่เพิกพี่เพิกขึ้นมาช่วยหน่อยพี่หมวยขึ้นมาช่วยดูหน่อย เต้ย เต้ยพี่เพิกครับพี่เพิกครับช่วย ทีมงานขึ้นมาช่วยดูหน่อย เดี๋ยวเต้ยเก่งเต้ยเก่งเดี๋ยวก่อน
อะไรที่มือเขาแดงแป๊บเลย พี่เอ็มจากช่อง Friday 13 ครับเพื่อนๆ เป็นการลองของไปทำลายพิธีอะไรบางอย่างครับ ไปดูเลย
โอ้ยพี่เอ็มพี่เอ็ม พี่เอ็มพี่เอ็มกูไม่ได้ทำกูไม่ได้ทำ กูไม่ได้ทำ กูไม่ได้ทำพี่เอ็มกูไม่ได้ทำ
เฮ้ย วิ่งอย่างนี้ได้ไงมัน
ลายแค่นี้ครับ
โอ้ย
เฮ้ยกล้องเบอร์กล้องเบอร์
สัมภเวสีเสียงใคร
พี่เอ็ม พี่เอ็มคุม
กล้องเบอร์กล้องเบอร์
พี่โอ๊ย
เฮ้ยกล้องเบอร์พี่
เจ๊บอยพี่หมวยช่วยด้วย พี่ พี่ เอ็มพี่เอ็ม กูอยู่ในนี้กูทำอะไรไม่ได้
ไม่เกี่ยวกับผมนะกล้องเบอร์ไม่เกี่ยวกับผมนะ
พี่เอ็มพี่เอ็มพี่เอ็มทุกคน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  เจ๊บอย กูอยู่ในนี้กูทำอะไรไม่ได้พี่เอ็ม
เฮ้ยกล้องเบลอร์ได้ไงอ่ะเออมาแล้ว เฮ้ยอะไรที่มือเขาแดงแป๊บเลย
บอกหลายครั้งแล้วว่าไม่ใช่แบบนี้
ปูเข้าปูเข้า
ไอ้เหี้ย พี่เพิกพี่ทำอะไรไม่ได้ในวงล้อมนี้
กูแค่มาเตือน เคยบอกหลายครั้งแล้วใช่ไหมว่าทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
ต้องแข็งกว่านี้กูต้องแข็งกว่านี้กูต้องแข็งกว่านี้ ออก ท่านจงออก จากนายชาตรีบัดเดี๋ยวนี้
ในไลฟ์สดคงสนุกน่าดูใช่ไหมครับ นี่ผมไปเจอในตอตอมา แล้วมันก็ดูแบบเฮ้ยแปลกดี นี่น่าจะไปแบบไปล่าท้าผีที่บ้านร้างแล้วไปทำพิธีอะไรที่แบบไอ้นี่หรือเปล่า เป็นการท้าทายจนเจอพ่อแก่เข้าเหรอ ต่อเลย คนนี้ผมไม่แน่ใจชื่ออะไรอ่ะ ต่อเลยครับ ต่อเลยคนนี้ น่าจะวันเดียวกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอ่ะ
ไอ้เตย
เต้ยเต้ยเต้ย
คอมเมนต์เครื่องไลน์อ่านไม่ได้ไม่เป็นไรแสดงว่าเมื่อกี้สร้อยลากไปกินสร้อยน่าจะนั่งกิน อะไรพี่สิทธิ์ ใครอยู่ตรงข้างหลังอะพี่
ซอยไปเลย ซอยเข้ามาแล้วมีแล้วฝนตก ซอย
พี่สิทธิ์เจออะไรวะ
ไอ้เหี้ยมันถ่ายไม่ได้วะพี่ส่งมาที่หน่อยดิ
พี่สิทธิ์เจออะไรเดี๋ยว เสียง พี่สิทธิ์เจออะไร พี่สิทธิ์
หลังพี่มันจริง
เชี่ย
รูปนี้ยังไม่เท่าไหร่
เต้ยใจเย็นๆนะ มือใครวะพี่ เดี๋ยวนะเต้ย
เฮ้ยเต้ยไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เต้ยเฮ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 ้ยพี่เพิร์กพี่เพิร์กขึ้นมาช่วยหน่อยพี่หมวยขึ้นมาช่วยดูหน่อย เต้ย เต้ยพี่เพิร์กครับพี่เพิร์กครับช่วย ทีมงานขึ้นมาช่วยดูหน่อย
พี่เต้ยเก่ง
เดี๋ยวเต้ยเก่งเต้ยเก่งเดี๋ยวก่อน
พี่เต้ย
เต้ยพี่เพิร์กช่วยดูน้องหน่อย
พี่หมวยขอช้อนพี่หมวยขอช้อนพี่หมวยขอช้อน
เดี๋ยวมันกัดเดี๋ยวมันชักเดี๋ยวมันชัก เอาลุกเอาลงข้างล่างเลยเอาน้องลงเลยออกเลย
อย่าพี่เต้ยอย่ากัดลิ้นจับตะแคงข้างจับตะแคงข้างตะแคงข้าง ตะแคงข้าง
ชัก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 
ตะแคงข้าง
ชักเดี๋ยว
ตะแคงข้าง
จับเธอจับโต๊ะ
ตะแคงข้าง
จับโต๊ะดีจับโต๊ะดีขาหักขาหักโอเคโอเค ใจเย็นเต้ยเต้ย
ตะแคงข้างหนีก็ดีขึ้นใจเย็นใจเย็น
อย่าเก่งอย่าเก่งอย่าเก่ง บอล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 เอาน้ำให้หน่อยบอล
มีเท่านี้ เอามาจากในตอตอนะ มีเท่านี้อ๋อเขากินเนี่ยนะเขากินเครื่องเส้น เขากินเครื่องเส้นใช่ไหมล่ะครับ อย่างที่พวกเราเห็นเขากินเครื่องเส้น และหลังจากนั้น โดนเข้าเลย ไปดูกันได้เลยนะครับที่ Friday 13 ครับเพื่อนๆ เพจนี้ผมก็ขออนุญาตเขาแล้วครับ ส่วนใหญ่ 100% ครับ ผมไปขออนุญาตการ react คลิปหน่อยนะพี่เขาอนุญาตกันหมดแล้วครับ ทุกช่องเลย เพราะว่าส่วนใหญ่เพื่อนๆที่ล่าท้าผีจิตใจเขาแบบเขาแบ่งปันนะครับ เขาแบ่งปัน เพราะว่าเราหนึ่งเราไปขออนุญาตเขาสองเรามาช่วยเหมือนเป็นโปรโมทอีกทางหนึ่ง ไปโปรโมทช่องเขาอีกทางหนึ่งด้วยก็ ส่วนใหญ่ก็จะมีคนมาขอเหมือนกัน มีบางเพจที่ยังไม่ได้แบบว่าโตมากก็มาขอให้ผมมาช่วย react ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบผมมีคิวมันมีคิวอยู่แล้วก็เลยยังไม่ค่อยได้เอามาให้ดูครับ ส่วนใหญ่ก็ สุดยอดนะครับ ผมให้เลย2คลิปเมื่อกี้นี้5กะโหลกครับ ถือว่าหลอดได้ใจ ไปดูล่าท้าผีของ อาหรับครับ ไปดู
ها هو راه هو ها هو ها هو الخوت، ها هو أنا نحاول نزومو. ها هو الخوت، ها هو الخوت، يجي يقطع لي صندالتي.
สุสานนี่ว่า
ها هو الخوت، ما تخافش اصاحبي ما تخافش. ها هو ها هو، اقسم بالله ها هو الخوت، اقسم بالله ها هو ها هو واقف. شتي شتي
يعني
ها هو واقف، اقسم بالله راه هو الخوت. ناري الخلا.
โอ้โห เห็นปะยิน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 
ها ناري اقسم بالله شي سبحان ها ها هو عاوتاني. بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الذي لا يضر
ต้องเข้าแล้วจังหวะเนี้ย
كلمة الله، كلمة الله. ها جا صاحبي، ها جا صاحبي، ما تخافش صاحبي. فين هو؟ غبر غبر، راه غبر اصاحبي، غبر اقسم بالله تغبر. ها جا صاحبي، ها جا صاحبي، ها جا صاحبي، ما غديش خوت راه
شي لعيبة هنايا.
หายไปแล้วเว้ย
لا يبا صاحبي ما كاين والو.
والله شي سمعت شي لعيب.
ما كاين والو اصاحبي، هذاك راه غبر عاوتاني ما فهمتش فين. خاي يلا سبحان الله. هو تابعنا قاعد صاحبي،
อะไร
هو تابعنا. خمس الشوك. سير اصاحبي، سير سير اصاحبي، هو تابعنا.
سير اصاحبي.
เป็นไงบ้างครับ นี่ก็สถานที่ที่หนึ่งที่เขาไปล่าแล้วมันเป็นสุสาน โอ้โห มันไม่มีคนดูแลสุสานหรอว่าแล้วเราแบบไปล่าท้าผีอย่างเงี้ยเขาไม่มีใครว่าหรอเนอะแต่เนี่ยเขาเห็นเป็นร่างขาวๆตรงเนี้ยทุกคนคิดว่าใช่ไหมครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่คือร่างที่เขาเจอหลังจากนั้นก็หายไปครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมให้4กะโหลก ถ้าเข้ากำลังเดินๆอยู่เงี้ยแล้ววิ่งเข้าไปแล้วมันหายไปอย่างเงี้ยเฮ้ย5กะโหลกอย่างเงี้ย ไปดูของอินโดกันครับเพื่อนๆ อินโดนีเซีย หรือเปล่าอินโดปะเนี่ย ทำไมเป็นไฟ
Bola api, men.
Bola api merak terbang di pabrik angker.
เฮ้ย
Gua harus tutup, men, karena TikTok sensitif.
เฮ้ย ภาษาอิน โดปะ
Aing, gua mundur goblok. Galak banget anjir. Gua ngeri TikToknya sensitif, men.
เฮ้ยไฟลอยคอย รัก
Siapa lo? Lu pikir gua takut dengan lo?
เฮ้ยเดี๋ยว
Samperin lo. Walaupun lo berupa api. Ya, gua gak takut, cuy. Cuman gua tutup dulu, cuy.
ทำได้ไงอ่ะ
Sorry ya, karena sensitif, cuy. TikTok maaf. Ini jin TikTok. Allah Akbar. Apa gua harus maju, cuy?
เขาไลฟ์ สดในตอตอ
Apa gua harus mundur, cuy? Anjir. Sumpah. Tapi gua anti mundur, cuy. Di room gua anti mundur. Berhenti kamu.
เฮ้ย
Gitu. Oh, ngeri, cuy, nyamperin, cuy. Sumpah gua ngeri ya.
ถ้าเป็นไฟแบบนี้ก็ยินเหมือนกันนะเนี่ย
Maju, maju kalau ada dua kalung anjing. Gua nggak mau resiko modar gara-gara banaspati anjing. Siapa? Coba gua yang diterangin, cok. Ngeri ya, cuy.
แปลกดีว่ะ
TikTok maaf. TikTok maaf. Aku mundur, alon, alon Kawisnawa. Di sana ada bola api Kawisnawa, gua nggak kuat. Bola api.
มีเท่านี้ครับผมมีประมาณนี้ ทุกคนผมไม่รู้ว่ามันคือช่องอะไรอ่ะแต่ ล่าท้าผี ไลฟ์สดเขาไลฟ์สดในตอตอครับเพื่อนๆเอ้ยแปลกดีว่าไฟลอยคอยรัก นี่คือล่าท้าผีของอินโดครับเพื่อนๆก็จะสนุกเป็นคนละสไตล์เนาะของไทยก็สนุกอีกสไตล์หนึ่งอาหรับก็อีกสไตล์หนึ่ง และ อินโดก็อีกสไตล์หนึ่งของสปป.ลาวผมถามเขาแล้วประเทศเขาไม่มีใครล่าท้าผี ถ้าผมเจอแบบแปลกๆเดี๋ยวผมจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันครับคลิปนี้เอาไปก่อนให้กระโหลกไปยัง ให้กระโหลกไปยังวะ เอาไป4กระโหลก แปลกผมให้ความแปลกคลิปเนี้ย คลิปนี้ไปดูหมาน้อยมันเจออะไรแล้วหมามัน แสดงไม่ได้ด้วยนะผมคิดที่หมาต้อง ทำอะไรให้พวกเราต้องว้าวแน่ๆเลยวะไปดูดิ อุ้ย
What is the matter? What is the deal?
มันเจออะไร เฮ้ย
What the f? Get in here. Get in here. Get in here. What is the deal? Astrid, you're freaking me out. Come here. Come here.
เฮ้ย คลิปนี้น่าคิดอ่ะเพื่อนๆ จงวิเคราะห์ หมามันตกใจอะไรอ่ะ หลังจากที่เขากลับมาจากการพาหมาออกไปเดินเที่ยวเล่น นี่มันก็บ้านของเขาเองนะ แต่หลังจากกลับมาหมาไม่กล้าเข้าห้องว่ะเพื่อนๆ มันเห็นอะไรไปพาอะไรกลับมาปะวะ แล้วดูเหมือนหมามันกลัวมากๆเลยอ่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เนี่ยแหละครับ คลิปที่มันดูเหมือนจะแบบจะเจออะไรจริงๆอ่ะ เราจะไม่เห็นหรอก แต่แบบหมาเห็นว่ะเพื่อนๆ โอ้คลิปนี้ชัดเลยว่าต้องมีอะไรอยู่ในห้องแน่ๆ ตอนแรกคงไม่มีหรอก แต่ตอนไปเดินอ่ะ แล้วไปพูดชักชวนอะไรกลับมาหรือเปล่า เฮ้ย แล้วหมามันตกใจจริงจังด้วยนะ ทุกคนดูนะ ช็อตสุดท้ายเนี่ยคือหมาตกใจแบบจริงจังด้วย สุก็ไปดูอ่ะ เออคือคลิปนี้ ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ ผมให้3กะโหลกครับเพื่อนๆ